เปิดวาร์ปน้องเตยเมษินี ว่าที่เจ้าสาวของโจอี้บอย
สร้างความน่าเชื่อถือให้กับองค์กรหรือธุรกิจของคุณด้วยบริการ Extra Post บนเว็บไซต์ พี อาร์ วาไรตี้ ดอท เน็ต ค่าบริการเพียง สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อโพสต์ ให้คุณเลือกหมวดข่าวได้ตรงใจ เพิ่มภาพข่าวได้มากขึ้น แก้ไขเนื้อหาข่าวได้ทันที เก็บไฟล์ข่าวได้ หนึ่ง ปี แชร์ลง Facebook Page PRvariety ที่มีผู้ติดตามมากกว่า เจ็ดหมื่น คนฟรี สนใจสมัครบริการ Extra Post แอด Line ไอ ดี แอท วี เอ เอ็น เก้า หนึ่ง เก้า สี่ เจ หรือโทร ศูนย์ หก สาม สอง หก เก้า เก้า สี่ ห้า หก
ก่อนไปรับชมรับฟังกันนะคะ ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์และคนละหนึ่ง Subscribe แล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ
ขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับการเป็นว่าที่เจ้าสาวป้ายแดงของเฮียโจ้โจอี้บอย คลิปนี้จะพาไปเปิดวาร์ปน้องเตยเมษินีที่บอกเลยว่าสวยแซ่บไม่ธรรมดาค่ะ น้องเตยเมษินีนะคะเรียกได้ว่าเป็นดีกรีนักเรียนนอก แถมยังเคยประกวดไอดอลและสวยครบเครื่องจริงๆ เป็นสาวสวยที่มีโปรไฟล์เลิศมากๆค่ะ เรียนจบปริญญาตรีจากคณะวารสารศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ และเคยได้รับทุนการศึกษาในโครงการ American Flight Service ซึ่งบอกเลยว่านักเรียนทุนแบบนี้นะคะ ดีกรีการเรียนการศึกษาเนี่ยไม่ธรรมดาแน่นอน งานในด้านวงการบันเทิงก็เคยได้รับตำแหน่งไอดอลกับ Play Idol Search ปี สองพันสิบ สำหรับไลฟ์สไตล์ของน้องเตยนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นสาวสายลุยอีกหนึ่งคนค่ะ กิจกรรม adventure เนี่ยเล่นได้หมด แถมยังชอบการออกกำลังกายอีกด้วย นอกจากนี้นะคะ น้องเตยเนี่ยยังมีพรสวรรค์ทางด้านการร้องเพลง เรียกได้ว่ามีครบทั้งความสวยเรียนเก่ง ความสามารถต่างๆ แถมเรื่องความเซ็กซี่เนี่ยน้องเตยก็ไม่เป็นสองรองใคร ทำให้มัดใจเฮียโจ้โจอี้บอยไปได้นั่นเองค่ะ และนี่ก็คือว่าที่ภรรยาของเฮียโจ้ และถ้าเพื่อนๆชอบช่องของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามไว้ให้ด้วย อยากให้เรานำเสนอเรื่องราวเรื่องใดที่น่าสนใจ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ
เพราะการบริการคือหัวใจสำคัญของธุรกิจของคุณ เลือกหูฟังที่ใช่เพื่อใช้งาน Contact Center ต้อง วี ที Headset